ก็อยากมาแล้วว่ะเอ้าบอยมึงเว้าสัตว์บอยว่ะ
อืม
โอ้บ่บอยไปหาเพิ่น
บอยไปหาเพิ่น
อ๋อ
เพราะว่าจักมาแล้วผมว่า
อืม
จู่ๆมันจู่บ่ได้ผมว่า
อืมเป็น
เป็นหยัง
ไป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 ลิ้นก็ไปบ่ได้ผัว
หยังเนาะ อ้าว
เป็นหยังอีกอะน่ะ
หาผัวไปว่ะอุ้ยบ่กล้าไป
บ่
อ่าอยู่พี่ว่านะบ่าวห้ามมาไปใส่กับไรไปพุ่นมีคนถามอีกบ่เนาะ
อืม
บ่ได้ถามเพิ่นบ่
เอาหอยเต็งกับไปหาลิ้นก็ไปแล้วไปสิหาติดก็ยังไปโลด
อำ แม่จอนคือบ่โทรเว้ากับเพิ่นโดยตรงว่าเป็นจั่งใดคือว่าอยากมาอยู่พี่
อืม
มันบ่อยากอยู่พุ่นแล้วบ่คือบ่ถามเพิ่นให้แน่ชัด
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเนาะกะพบพ่อกับสาวางอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วเนาะก็ยังบ่ทันแล้วดอกพี่น้องเอ้ยก็เกี่ยวข้าวดอแล้ว
วัด เขาก็ได้ดิน หลายกัน
คือมืดแต่มื้อนี้
เมื่อวานนี่เนาะ
เจ้าได้ทำไม
แม่จอนยับอีกนิดนึง
มื้อนี้ก็เลยมาหาแม่จอนอีกคือเก่าสบายดีเด้อแม่จอน
เออ
สบายดี
มุมมืดเนาะ
เสื้อลายงามแท้มื้อนี้บ่สิไปไสอันนี้
สบายดีแม่จอน
สบายดีขึ้นมาเกี่ยวข้าว
ก็บ่ได้พบหน้าแม่จอนตั้งแต่โด้นเนาะ
โอ
ได้อยู่บ่บ่พาศพเข้ามาเลย
เป็นจั่งใดเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วแหละ
ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าว
ยัง
เออ
ทั้งหลายบ่
ถามถ้าถามจริงเนาะ
ก็นั่งหาให้คุณมือก็สิแล้ว
อ่า เกี่ยวจักมื้อแล้วน่ะ
ลายมือเติบแล้ว
อืมเป็นหยังคือใส่ชุดลายแท้มาแล้วบ่แต่กินทานน่ะ
แล้วครับเอาลงแต่มือนะพูดแต่มือเขาพูดแหละ
จะเออจะไปอยู่บ่มื้อเช้านี่
เช้าเขาไปไป เขาคำไป
เป็นหยังจังบ่ไป
หึ
เช้าเขาลูกหลานเขาไปเขาบอกไป
ลูกหลานบ่ให้ไป
ค่ะ ก็เขาคำไปแล้วเพิ่นก็เพิ่นไป
อ๋อลูกหลานเจ้าไป
เออ
เจ้าผู้ผู้ฝากเงิน
โดย
ย้านพิษพยาธิบ่
มาทั้งมองนี่ก็จัก
อ่าเขาบ่อยากไปหาข้าเกี่ยวข้าวเขาโทรบอกเขา
ส่งละหา
อืม
แล้ว
โทรบอกไผ
เขาบอกให้ฮุบ
อย่างผู้เดียวผู้เดียวกันนะ
ไอ้ฮุก
โดยบอกเขาเด้อหาข่าวเรียก
พอเรื่องอันทรงสการ
เงินทั้งโล
น้องเตี้ยเนาะพี่น้องเนาะ
มือมือมือ
น้องแดงได้เพิ่นฮู้อยู่บ่เนาะ
สาม
โอ้ได้เขาโทรบอกแต่ว่าน่ะเพิ่น
อืม
เจ้าเพิ่นก็โทรมาอยู่
เพิ่นสิมาบ่
อืม
อ้าวคือบ่มาลูกว่ะเชิญ
เอาเลยเจ้าเจ้ามาส่งแล้วหนาเจ้ากันนะ
จำเป็นแล้วพวกมาเจียมแน่ว่ะ
โอลีได้มีผู้ใหญ่ฝากมาส่งแล้วหนา
อืม
อื
มือที่สามมือฝากมา
ม
นี่เขาต้องถามหาอยู่ยังแดงบ่มา
เบา ไม่
อืม
คนเดียวกันนั่นแหละ
เพิ่นบ่มีรถมาบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
เพิ่นบ่มีรถ
ให้เจ้าให้เจ้าถามแล้วไปหุ่นเนาะ
โอ้ยเนาะแต่สงสารน้องเตี้ยเนาะแม่จอดเนาะเพิ่นก็
โดย
ไปเป่าช่วงนั้นก็บ่เซาเนาะ
น้องเตี้ยเนาะ
ข่อยลงข่อยลงช้ำข่อยลงมาแต่ช้ำนี่แหละข่อยไปแล้วก็ข่อยอามาข่อยลงวัดอันนี้ข่อยบ่นั่งใกล้ดอกใกล้อย่างนี้ข่อยให้โลด
โอ้ผู้ใหญ่
โอ
มีเตี้ย
้
มันยังจะให้
เพราะว่า
ก็
ก็ลงไปแล้วค่อยสินะเขาใส่หีบเรียบร้อยอะไรหีบน้อย
ก็บอกว่า
อืม
เพิ่นฝังบ่แม่เตี้ยอันแม่จอน
ๆโดยเพิ่นพังไป
อืม
เด็กน้อยเนาะ
เด็กน้อยแบบนี้ก็
น้อย
เงินเงินเงินทางคมบ้านเว้ยบ้านบ่แม่น
กินทานคักแน่บ่หรือว่าจั่งใด
กินข้าวถึงแน่แล้ว
จักปีน้องเตี้ยนี่
ฝั่งว่าบ่บ่มีว่า
เขาน้ำลูกเขาได้
โอ
บ่ภาพเนี่ยบ่บ้าน
้ เพราะว่าน้องเตี้ยนี่เลาก็เป็นดนได้แม่จอนเอ้ยน้ำแก้มของเราน่ะ
โดย
เพราะว่าตั้งแต่รุ่นที่ว่าปันไร่ปันนาที่ว่านำเว้าลอยบ่เจอน่ะเนาะ
โดย
ที่ว่าว่าเราหลีกเราหนีก็คือเราพาลูกเราไปปัว อ่า บางคนอาจจะคิดว่าเลาหนีแท้จริงเลาก็บ่ได้หนีเนาะก็เป็นก่อนหน้านั้นอีก
โดย
ก็ปัวมาโดนแล้วเนาะลูกสาวเลาก็แต่ว่าปัวบ่ถูกวิธีหรือว่าจั่งใดเนาะ
มือชีวิตมือคอยไปช่วยพี่นางน้อย
อืม
เจ้าเห็นบ่ทำอิฐน่ะ
โดยเห็นแล้ว
โอ้ยังน้อยๆ
อืม
ยังน้อยพี่ค่ะ
เออ
มือเขาไปจู่อะไร
โดย
อืมอืมตอนช่วงกินหมูกระทะนี่นะเป็นนะบ่ข่อยก็ลืมเบิ่ง
มือมุกชาน่ะนึงหักลักน้อยสำนี้ใหญ่
โอ้เป็น
เออ
ใหญ่สำนี้
แล้วแต่ว่ามันน้อย
ตอนนั้นเราก็มานั่งกินหมูกระทะนํอยู่เนาะ
โดยมือคือสิมากินมุกชาค่อยแล้ว
อื
อืม
ม
มือนะ
ป่าช้าอันนี้บ่ทางผ่านนี่มานี่บ่
โดย
เออเนาะคือว่าเพิ่นเสียมาแต่โรงหมอเพิ่นบ่แม่นบ่
โดย
ไปหอดประธานผู้ก่อน
เรียนมาถึงหมอผมผมบอกเขาปั้น
อืม
มีแต่เอาชื่อเสื้อเบียร์มี
ประกาศ
อืม
เสียมาแต่
มีเบียร์
คอยก็
โรงหมอแล้วก็
คอยลังจีเฮ็ดกินกินอยู่ให้ให้ลูกให้หลานกินนี่แหละ
บ่มีชื่อเรา เอาเขาเขา
อืม
ว่าประกาศถึงถึงหาอีกน้อย พังพังชูพังว่าประกาศนังว่ะ
อืม
แม่นอยู่ว่าตายตายตายจริงอยู่เอาไว้อยู่บ้านไหนเป็นบ้านเล็กๆงัวเขาจะเล็กใจได้
โอ้ยนี่ก็
เนาะจักแม่นหยัง
เด็กชีวิตที่จะได้สนุกเรา
จะเป็นหยังเนี่ย
หาวัด
คือเพิ่นเสียมาแต่โรงหมอนี่ก็
เป็นคนหล่น
มานี่เอาเข้าบ้านบ่แม่จอยหรือว่าเอาไว้ปราสาท
แจ้งแจ้งเกิด
ไว้ไว้วัด
เอาเอาไว้วัด
โดย
ถ้าว่าเสียชีวิตอยู่ข้างนอกนี่ เอาเข้าได้แต่วัดแม่นบ่
แล้วเขาจะวัดไหน
โอ้บ่ให้ฮอดเรือน
โดย
อืมบ่ว่าจะเป็นไผก็ต้องได้เข้าวัดเนาะ
โดยเป็นไผหาต้องเข้าวัด
อืม แบบนี้ก็ดีคือกันเนาะแบบว่ามันยุติธรรมถูกกับไผก็เนาะ
ดู
เป็นบ้านห้าบัตรเอาเข้าเฮือนโลดเนาะ
บ้านเราบัด
ว่าเจ้าน่ะเข้าเฮือนหรือบ่ป่าเจ้า
บ้านทางบ้านเนี่ยผู้เข้าได้ก็เข้าผู้เข้าบ่ได้ก็มีก็จ่มกันอยู่แม่จอยเนี่ยเพราะว่าบาง
แม่น
โดย
คนนี่ก็
คนกว่าใต้
แบบว่าเป็นคือกันแต่ว่าเพิ่นบ่ให้อยู่บ้าน แต่บางคนนี่ก็อยู่บ้านนะก็
ในบ้านนั้น
แล้วแต่เนาะเราก็บ่รู้คือกันเรื่องนี้
โดย
แต่ว่าบ้านแม่จอนี่แบบบ่ว่าจะเป็นถ้าว่าไผเสียชีวิตข้างนอกนี่แม่นเอาเข้าวัดเนาะ
โดยเข้าวัด
แบบนี้มันก็ง่ายคือกันเนาะแต่ว่าทางบ้านลูกชายเท่เจ้านี่ถ้าว่าเสียชีวิตอยู่ทางนอกนี่เพิ่นก็สิไว้
นอกบ้านบ่
แคมวัด
โดย
อ่าวัดเพราะว่าปราสาททางบ้านเพิ่นน่ะปราสาทเนาะปราสาททางเข้าเลย
อืม
เพิ่นก็สิไว้อยู่หั้นแล้วก็เอามางานอยู่หั้น
โดย
บ้านน่ะบ้านแม่จรก็เพิ่นก็หมู่ร่างคือกันบ่สมมุติว่าเสียทางอื่นน่ะเข้าเข้าบ้านสิ
เข้าบ้านเนี่ย
แม่
บ่
อืม
นั่นจุพี่นั่นบ่อะไรเวลาไหนกัน
เออ
เห็นเนี่ยมีแต่ไปไม่ว่าวัดแต่แล้วโลด
อ๋อ อ๋อคือว่าเฮ็ดตามประเพณีแล้วเนาะไว้วัดแล้วก็จบ
โดย
ขอแต่ว่าแบบบ่ให้เอาเข้าในเรือนผู้ตายเนาะแบบเอาไว้วัดแล้วก็ถือว่าโอเค
โดยเขาเฮือน นี่เขาเฮือนผู้ตายเขาเขาบ่อยากให้เข้าคน
อืมแม่นๆ
ตายมา แต่หมอมันจะต้องลงวัดโลด
ถูกต้องแล้วเนาะเข้าวัดเข้าวา
อืม
ที่ลาดเป็นเมียที่เหนือจังเนาะ
แต่บ้านทำบัดอันนั้นแล้วเวียกแล้วงานแล้วบัดมาโมเนาะโมล้างบ้าน
เนาะ วัดทางสังคมออกชื่อบ้านหนึ่งวัดวัดตกลงออกชื่อบ้านหนึ่ง
ยังจะให้เขาในนาน่ะ
นั่งหาย
เกี่ยว
อืม
แต่ยันตัวออกชื่อบ้านหนึ่ง
อีกมื้ออื่นเบิดบ่
เกี่ยวมืออืดมือฮือก็แล้ว
อืม
อืมแต่ส่วนที่เกี่ยวแล้วนี่หลายเติบบ่แม่จอน
มาบัดพุทธในบ้านพุทธกับ
ลายเติบยังไม่ปั่น
อยู่พุทธ
เบิด
อืม
อยู่บ้านโพนสว่างใต้
ข้าวดอบ่สิปั่นหรือว่ารอปั่นทีเดียว
ก็ชีเปิดเข้าแล้วก็สิปั่นเลยแล้วบาดนี่
อ๋อ ปั่นก่อนเนาะ
ปั่นก่อนเขากิน
ว่า
อืม
กับบ่มีแหละ
วัดสังคมบัด
อืม
อยู่บ้านดงน้ำบัว
อ๋อ ดีนะที่ใส่ข้าวดอนี่เนาะ
เลย
วัดบัด
อืม
เมื่อวานนี่
ดีแหละ
เอาเมีย
คือว่าเห็นเครื่องเต็มหน้าเต็มตาอยู่ไผมาให้นะ
เกี่ยวกับเอาเมียอยู่บ้านนะเมียก็คือเขา
ฮะ
ไผมาให้
ทั้งในวัน
ก็จะอยู่บ้านในตัว
อืมได้ครบเบิดบ่
ในโคบดทั้งหมอทั้ง
อ่า
ชนอนสาบเกลือแล้ว
โอ้
อ่าเจ้า
ก็ผ้าห่มผ้าห่มชี
อื
แล้วก็สาดสาม
ม ป๊
อื
มีก็มีเข้านาจะมี
าดโธ่
ม
ใบใบสมุด
ก็ดีใจนะแม่จรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เลย
เพื่อนเพิ่นใกล้สิแล้ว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 บ่หรือว่าไหน
คือ
แล้วแล้ว
โอ้แล้วแล้วก็เพิ่นได้เครื่องเฮือน
โอ้ ตอนนี้แล้วเรียบร้อยเบิดเนาะ
เลย เรียบร้อย
รอแต่ขึ้นบ่
แล้วแต่เราก็จะขึ้นนี่แหละ
อืม เพราะว่าหัวอิหยังเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเนาะ
เลย
สบายใจแล้วบัดนี้เรือนชานแม่จอนก็แล้วแหละ
พวกแน่ประตูพวกน่าจะเห็นบ่
เกี่ยว ป๊า
ขโมยบืนฮอดบ่ได้
แม่แม้แต่ลูกก็ยัง
คัน
จักหน่อยสิไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน
ที่แบบที่น้อย ต้องเป็นตัวหาอยู่ทำเรียน
คันเพิ่นบืนก็บืนทางนี้เนาะ ทางนั้นมันสูง
อยู่บ้านมอนตัวนี้
ทางนั้นมันสูงเนาะแม่จอนบืนทางข้างเอา
เลย
บอกว่าให้วัดบอกว่าบอกว่าให้ไปให้มา
ตั้งแต่กันน้ำมันคือมากันมันสร้างล็อกไว้ข้างในอะ
อ่า
ล็อกไว้
ฮู้แล้วบ่ว่ามื้อขึ้นเฮือนมื้อใดเดะ
บอกเป็นสารทีนี้
ก็เรียกว่าออกภาษา
อ๋อ ออกภาษาก็ไวเด้นี่มื้อนี้ก็
อืม
โดย
แปดเด้ไวๆนี่เด้
โดยนั่นแหละจะดึกเกี่ยวเขามาแล้ว
อ๋อสิได้งามๆล้างมือ ขัดสีเหยื่อขี้ไคลท่าแล้วบาดนี้เนาะ
โดย
อือเตรียมตัวก่อนได้ลูกชายก็เป็นนักร้อง
เลยเขาได้ยินแม่ได้ยินแม่แม่วิที่ฟังใจว่าให้ลากหัวและลูกเด้อผัว
ทาง
อืม
ล้างหัว
โดยอนามัยลากหัว
เอ้า
เอ้า ปกตินี่แม่จอนไว้ล้างบ่แหละ
นะค่อยก็ลากอยู่ค่อยลากค่อย
แม่แม่เพิ่นเฮ็ดหัวหยังหัวยองบ่เนาะ
หัวค่อยค่อย ค่อยลากแต่คืนบัดเพิ่นให้ล่างอีก
ยังบอกให้ล้างหัว
อ้าวสะ
เพิ่นให้ล่างจะหายมันผัว
อ๋อ ไปไอ้เสริมสวย
โดย
อืมฮึ
คันว่าล้างหัว เอ้า ปกติแม่จอนบ่ล้างบ่
อืม
ล้างมาแล้วสิเฮ็ดปล่อยผมบ่หรือว่ามัดไว้คือเก่า
ให้ล่างแล้วเพิ่นให้ ก็
สิบล้าน
วีอยู่วีแล้วก็มีแฮงแล้วเพิ่นก็ก้าวไว้บาดนี้
อืมแม่นว่าปล่อยผม
อืม
มีตัวตน
ให้ข้อยไปนำเด้อแม่จอนเด้อ
ให้ลงวะ
เลย
เออจังได๋แขกคนมาขึ้นเฮือนแบบแม่นผู้ใดนั่นบ่ได้ค่ะ คือผู้สาวสำน้อยขึ้นใหม่แท้นะเบิ่งทางหลังค่ะ
ไปเลิกล้านล้าน
เลย
โอ้ใกล้สิฮอดขึ้นเรือนเกี่ยวข้าวฟ้าวเตรียมตัวแล้วไปล้างหัว
เลย
เออชวนข้อยเด้อมื้อไปล้างน่ะ
เลย
บ่าวเวียงบ่พาไปล้างน่ะ
มีไว้
จักไปแหละจักว่าเวียงจักไปแหละ
อื
ทางไปเรื่อย
ม
ไปบ่พาไปก็ไปเองบ่
ไปไปเอง
อืม
ยามบ่จื่อได้บัดนี้เนาะ
ไปอย่างไปหลังก็ไม่อ่อนจะได้อยู่ใกล้ๆนี่
เออคือว่าร้านเสริมสวยใกล้ๆหนึ่งเนาะ
เลย
บ่คิดว่าอยู่ในตลาดพู้นนะอ๋อทางทางเข้าก็คือว่าเห็นร้านเสริมสวยอยู่เนาะ
โดยเป็นล่างก็นี่เงินอีออนก็ได้ใกล้ๆไกล
เพิ่นเฮ็ดแพงบ่
ก็จักเลย
คันว่ายืดเดะเท่าใดแม่จอย
ยังบ่ฮู้เลย
คันสระซื่อๆนี่คือสิบ่แพงเนาะ
อยากใช้ชื่อนี่แหละ
ประมาณ20-30
คือใช้ชื่อบ่ได้ฮีดหยังดอก
เอ้าเพิ่นคือว่าเจ้าสระเองแต่สระซื่อๆ
อืม
บ่ได้ฮีดหยังกะ
ผู้ใดมีเหานี่คือสิแม่นรับบ่ได้เนี่ยเพิ่นล้างคักเด้
ค่อยว่าค่อยมื้อน่ะก็ซาในไม่อ่อนน้ำไม่อ่อนตรง
อืม
เฮาในไข่นางสะบะมีมีอ่อนว่าว้าคือว่าเฮาเจ้าหลายเนาะว่าโอ้ที่ทำไข่นางอีนางก็นอนนาบข่อยมีเฮา
อืม
อืม
ในเก่าแล้วค่อยเราบ่มีเฮา
เจ้าบ่ได้คันบ่จ๊ะ
ก็ใครเนี่ยเลย
บ่อันบ่ฮู้ว่าตัวเองมีเหาบ่
ชีวิตน่ะค่อยคาดชีวิตน่ะเขานี่เดี๋ยวกูเป็นนางแดงหัวกูนี่เขากูบ่ได้คันว่ะ
เออ โอ้เว้าแต่ตอนอยู่คือน้องแดงพุ่น
โดย
โอ้ลืมเนาะ
โอ้ยแม่เอ้ยว่าเจ้ามีเห่าได้ว่ะเอาแล้วกูเฮามาใช้มาเก่ากูบ่ได้มีเห่าอ่ะ
บ่เป็นจั่งใดซะแม่จอน
อืม
น้องแดงนี่โทรหาอยู่บ่ลูกสาว
โอ้ยโทรอยู่ แล้วก็ผมหากระบ้างเช้านี่แหละ
อืม
เอามื้อเช้านี้ก็โทร
โอ้ไม่ได้
อืม
ไม่ได้เปลี่ยนซิมใหม่นะผู้นั้นกะ
เปลี่ยนซิมเฮ็ดหยังหั้นน่ะ
อืม
มีแต่โทรหาอะไรก็บ่ติด
เอาคือบ่โทรเฟซ
มีแต่โชว์เพชรนี่แล้ว
เพิ่นเฮ็ดได้แล้วบ่เฟซเก่าเพิ่นน่ะ
ก็เฮ็ดบ่ได้เพิ่นซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้ว
เออบัดนี้ตั้งเฟซใหม่
จากเพชรใหม่บาดนี้
เอาแล้วแม่จอนคือบ่โทรทางเฟซว่าเปลี่ยนเบอร์เรื่อย
โทรได้ก็บ่ติด แต่ก็โทรหาอาอาน่ะติดครับ
อืม
คันโทรหาน้องแดงนี่บ่ติด
โทรแล้วบ่ติด
อืม
ซื้อน้ำเช้าแล้วเพิ่นโทรมาลิ้น
อืม คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นอยากกลับมาอยู่บ้านอีกฉันบ่แม่นบ่
โดยเพิ่นจะมักกับบ้านเก่า
อ้าว เป็นจังไดน้องแดงนี่
อยู่พุ่นก็อยาก
เออ
คือพูดที่พูดน่ะเหงากว่า
มาพี่
อ้าวตะกี้ว่าอยู่พุ่นม่วน
อืม
เป็นจั่งใดเนาะน้องแดงนี่
เลย
เนาะบัดไปแล้วบัดอยากมามาแล้วบัดอยากไปอีก โอ้ยสบายดีเด้อช่างแก้วเด้อ
ไปดอกเงา เออเสื้อผ้ากู
สบายดี
เสื้อผ้ากูเบิดเลยเต็งว่ะ
หากะมาบ่
คือว่าแต่ก่อนว่าอยู่พี้บ่มีหมู่ไปดิ้นไสก็ยาก ไปอยู่พู้นว่าม่วนบัดว่า อยากมาเหงาเป็นจั่งใดเนาะน้องแดงนี่
เลย ก็เงานั่งผู้เดียว
อกหักบ่จะอยากมาบ้านบัดนี้
ไป แล้วก็ แบบมาบ้านจะมาจุพี่
ป๊าด
โอ้ได้หยังเด้มากินเนี่ย
ช่างแก้วคือได้ของแซ่บแท้นี่
กี่โป่งกี่โป่ง
ซื้อบ่หรือจั่งใดหรือขุดเอง
ไปใส่อุ่นใจแท้ติ
เสียว
เออ
ฝากท้องไว้นำช่างแก้วแหล้วซะมื้อนี้
ห้าสิบตัว ห้าสิบตัวตัวเก้าพัน
เออ
ห้าสิบตัวต่อซาวพันอื ม
แม่จอนว่าสิขัวให้กินนี่เนาะ
สร้างผัวเอง
ทางขัวเองเพิ่นยันเสียจิรอบ่
เอ้ยแล้วเสียชีเรา
พอหยอกแม่จอนก่อนยันเค็ม
อืม
มาก็พอมาอยู่เนาะเพราะว่าเรือนแม่จอนนี่ก็แล้ว
อืม
แล้วก็มีจักห้องบ่แม่จอน
มีสาม
อ่า แม่น้องแดงห้องหนึ่งแม่จอนห้องหนึ่งแล้วก็น้องบิวกับน้องชายก็ห้องหนึ่ง
โนด
พอดีเลยสามแม่ลูก อยู่แบบอบอุ่นบัดนี้
แต่ถ้าเพิ่นมาเพิ่นสิมานอนนำแม่บ่คือสิอยู่เรือนเพิ่นเอง
แต่เพิ่นสิอยู่เพิ่นเองเหรอวะ
อืม
เรือนอันนะ
โนด
หมู่เพิ่น
มันเริ่มอันนั้นแล้วเด้
โอ้ยเฮือนเฮากับมีไผเฮากับมืดตื้อๆบ่ตกตาไป
ไฟ อีกอย่างเรือนของเพิ่นก็แสงอาทิตย์อิหยังก็เอาเมือเบิดเดะ
ก็
มืดเด้อบัดนี้ เพราะว่าข้าวของก็เก็บเมือก็ยากแล้วสมมุติมา
โนด
เมื่อบัดอาฮุบมาอีกอาเพิ่นสิบ่ค้านนะเฮ็ดนำอีกบ่เนาะฮุบเมื่อฮุบมา
อยู่ใหม่
จักแล้ว
มาอยู่นำเจ้าจะง่ายประตูก็ป๊าดโธ่
ได้ยิน ได้ยินแต่บ่บอยไปใส่คลิปน้องแดง ไปน้องแดงว่ะโอ้ยว่ะแดงมันก็มันก็จักมาแล้วว่ะเอ้าบอยมันเว้าสัตว์บอยว่ะ
อืม
อืมโอ้บ่บอยไปหาเพิ่น
บอยไปหาเพิ่น
อ๋อ
เพราะว่าจักมาแล้วผมว่า
อืม
จู่ๆมันจู่บ่ได้ผมว่า
อืมเป็น
เป็นหยัง
ไปไปไปให้ไปลิ้นก็ไปบ่ได้ผมว่า
หยังเนาะ อ้าว
เป็นหยังอีกอะน่ะ
หาผัวไปว่ะโอ้ยบ่กล้าไป
บ่
อ่าอยู่พี่ว่านะบ่าวห้ามมาไปใส่กับไรไปพุ่นมีคนถามอีกบ่เนาะ
อืม
บ่ได้ถามเพิ่นบ่
เอาหอยเต็งกับไปหาลิ้นก็ไปแล้วไปสิหาติดก็ยังไปโลด
อำ แม่จอนคือบ่โทรเว้ากับเพิ่นโดยตรงว่าเป็นจั่งใดคือว่าอยากมาอยู่พี้มันบ่อยากอยู่พู้นแล้วบ่คือบ่ถามเพิ่นให้แน่ชัดเจน
อืม
อ่าเพิ่นเจ้าเพิ่นโทรมาแล้วก็เพิ่นก็ว่าพี่เป็นหยังลูกจะมาที่พี่อ๋อเห็นมาจูนเจ้าแม่เฮามาคิดฮอดเจ้าแม่ผัว
อืม
คุณบาปเจ้ามีเงินผัวโอ้จังว่า
นี่พ่อแม่บ่มีเงิน
โอ้ย
เพิ่นสิมาหาเงินให้แม่จอนใช้บ่
กูก็ กูก็เงินก็พอใช้ตู้เต็งว่ะ
อืม ถ้าเพิ่นมาเพิ่นสิเอาเงินใช้มาให้แม่ใช้บัดนี้
จักแล้ว
สร้างว่าเฮาน้องแดงนี่
อย่างคุณไม่ได้ว่าจะมาจอบฮัดเชื่อแม่ผัวโอ้ย
สบายดีเด้อตูชิดเด้อกับน้องตูบี้
เต็งก็ เอามาเคลียร์เขาแล้วก่อนไปจอบเต็งว่ะ
อืมเพิ่นยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวบ่น้องแดง
เพิ่นน่ะยัง
คือบ่ชวนนำมาเกี่ยวข้าวนำ
ยังสองคนนะเป็นค้าส่งข่อยนั่นบ่
ต้องสลายคักแท้ต้องไปครับแล้วคักแท้
เปลี่ยนกันบ่กับของเจ้า
พอดี บ่ได้กล้าเปลี่ยนให้เนาะกับของเพิ่นน่ะเนาะตุสิทธิ์เนาะสบาย
เลย
สบายดีเด้อ
ดีเด้อตุสิทธิ์
ต้องเราคักลีนะมุนครับ
ว่าเฮาได้โพสต์กันเนาะสี่กล้องเจ้ามีจักกล้อง
สามกล้องนะ
เราสี่
สามกล้องนะรูปงามได้น้องแดงเว่าอยู่สองกล้องนะรูปบ่งาม ถ้าว่าผู้ใดถ่ายรูปไปว่ารูปออกมานั่นขี้ร้ายนั่นบ่ให้โทษตัวเองเด้อให้โทษกล้อง อันนี้ก็น้องแดงว่านะ
เลย
หาน้องแดงบ่
เออน้องแดงว่าสว่าสามกล้องนะหูบงามว่าสัตว์
หาน้องแดง
ตุสิตเราสิไปหาน้องแดงนะห่วนอยู่เป็นห่วงน้องแดง
ไปบ่ไปนำตูซิด
ไปมัน
ไปไปดินน้ำน้องแดงไง
บ่ไปดอก
ค่าเกี่ยวเข่าวติ
เป็นหยังคือว่าบ่ไป
ข้าเกี่ยวข้าว
ใช่แค่เกี่ยวข้าวตอนแรกบ่เกี่ยวกะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาพัก
แต่ว่าขี่รถน้ำลาวตักเอ
แรงกับมัด
เย็นจะจ้อยๆไปน้ำ
แรงกับมัด
บ่าวสิว่าสิชวนเจ้าไปหาน้องแดง ให้เจ้าหาคิดฮอดโดนๆไปก็ขี่รถนำเลาไป มาก็ขี่รถนำเลามายังว่าบ่ไปอยู่
บ่ไหวแล้ว
ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ก็มา
เอากระจันเขาบ่เวียงมานะบ่เวียงโทรหาอีก
โอ้ย้านบ่เวียงมาหาแล้วย้านบ่พ้อ
อืม ย่านอันว่าผู้กำกับมาหาบ่เห็นอ้าวนางเอกพ่อยไปซ้ายไว้เนาะ
เลย
เอ้าคือว่าเรามาแล้วบ่าวเวียงน่ะ
นี่ มาแล้วเพิ่นสิมาอีกรอบสอง
อืมมาอีกรอบสอง
เลย
อ้าวตอนนี้เราไปไสก็บ่เวียงน่ะ
เพิ่นจะจะเพิ่นว่าไทยเขาก็บ่ฮู้เพิ่นอยู่เห็นอยู่ไสว่าซั่น
สิมาอีกรอบสอง
เลย
อืม
เพิ่นมาปรึกษานี่แหล้ว
อืมอืม
โอ้คือเฮือนแม่จอนั่นเพิ่นเฮ็ดแล้วเบิดทุกอย่างน่ะบ่
เลยแล้วไปแล้ว
อืมวันนี้เพิ่นมาเฮ็ดห้องน้ำให้อันน่ะป้าบัดนี้เนาะ
รับ เลย
ป้าเราก็มีห้องน้ำแล้วเนาะก็ดีใจนำเลาจั่งไหนแล้วก็เรือนอีกบัดนี้
อืม
เก็บเฮ็ดกับห้องน้ำก็บ่เฮิงดอกว่ะเฮ็ดจ้า
อืม
หึ
ว่าเฮือนกับห้องน้ำก็บ่เฮิงดอกว่ะมันก็แล้ว
แม่นได้ก่อสำนี้อีกคันว่านั่นนี่ประมาณ
อืม
<coughs> บ่ฮอดทิศเนาะอาจจะแล้วเบิดเพราะว่าสังกะสีก็มุงหลังก็ประมาณมื้อหนึ่งก่อขึ้นก็แป๊บเดียว
นู่นทางซีก็ซื้อเด้
อืม
ไปเล่นคอนเทนต์ใช่
ประกอบแป๊บเดียว
มีแต่ถาแต่ตอก
อืม
ว้าวจะจะพาที่มาเนาะ
เฮือนก็ได้ครบเครื่องเบิดเนาะ
เลย
คืออะไรก็เกี่ยวเขาวแล้ว เขาคือเหล้าสิไปใช้บัดนี้
ฮะ
เขาคือเหล้าสิไปใช้มีขึ้นหาทางไปอยู่บ่
อ้าวหาเกี่ยวข้าวยาก
เอาสมมติว่าเขาคือเหล้าแล้วเบิดทุกคนนะ
ไปหารับจ้างขวดมันแม่จอน
เออ เลยกะ แล้วเบิดนั่นบ่ก็อยู่ในในเฮือน อัดอัดประตูไว้
อืม อืม
อ๋อ
มีแต่เบิ่งเลยซับเบิ่งหนังอยู่
มา
อืม
ในห้องผูล็อกไว้ในห้อง
มา
ลอกไว้เห็นยังน่ะ
มาหามีแต่ว่าแม่จอนบ่อยู่แต่แต่จริงมันอยู่ในเรือนเด้อบัดนี้เนาะ
อยู่ในเฮือนนี่แหล้ว
หาเรือนแล้วแหละ
ลอกไว้เห็นยังญาติพ่อเสียมาหาบ่
เลย
พ่อเสียมาชวนไปขวดมันก็บ่เห็นแล้ววะ
บ่ไปอะอย่าเลยบ่ไป
โอ้ยดอกไปโจรนี่คักขนาด
หน่อยหน่อยไปกวดมันเป็นวินคามันอีกแหละ
อืมเคยไปหาขวดอยู่บ่
ไปอยู่เขาไปแช่บ้านไปอยู่
อืม
พอเราอยู่ตัดเหรอ
น่ะชื่ออัน ขนมซี
แกะชิมด้วย
ขนมซีบ้ามาฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เป็นอย่างเนี่ยคือไอ
หัวลมออกเลยไอได้ก่อนนะจักสิกินหยังยาข่อยก็บ่อยาก
เด้อ กินได้เลยกูว่าจะ
ยังบ่ได้กินเพราะก้อนข่อยบ่คิดอยาก
มันเกี่ยวกันติ
นี่เนาะแม่โจรเพิ่นสิบอนหมัดคอบ่เนาะ
เออ
แล้วยังกินข้าวเที่ยงมื้อนี้
สี่
ว้ายแต่ยังอยู่ต่อแท้ว่าได้กินข้าวกับชีพ <laughs> เสือบ่
โดย
อืมเพิ่นขางัวบ่
ว่าเขาตีโตวัวละตายเราบ่กินเราคั่วกินในวัด
อืมวัวในวัดเลย
โดย
อืม
ตายอยู่ในวัดโคในวัด
วัวละ วัวละวัด
เออ
สร้างว่าแท้บ่สิบ่เปื้อนวัดในเดินวัดบ่
สร้างว่า
เอาวัดติ
เออสร้างเป็นอ่าสิบ่รบกวนทางแม่โจรในพี่น้องเอ้ยสว่างกะจักอายเนาะหมัดคออยู่คันจะเจ้าเขาพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องไว้พบๆกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี
สวัสดีขอบใจเด้อขนมมา
เป็นหยัง
ไอ้สระ ไอ้นั่น